ประกาศ สถาบันพระบรมราชชนก เรื่อง นโยบายการขับเคลื่อนสถาบันพระบรมราชชนก สู่ World-Class University for Primary Care ตามที่ได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งให้ศาสตราจารย์พิเศษดรนายแพทย์วิชัยเทียนถาวร ดำรงตำแหน่งอธิการบดีสถาบันพระราชนก ตั้งแต่วันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประกาศณวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี ได้เผยแพร่ในราชกิจจานุเบกษา เล่ม หนึ่งสี่สอง ตอนพิเศษ สองหนึ่งหก ง หน้า สิบสี่ ลงวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศาสตราจารย์พิเศษ ดรนายแพทย์วิชัยเทียนถาวร อธิการบดีสถาบันราชนกวาระสอง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง มีความมุ่งมั่นต่อยอด สร้างบ้าน สร้างคน สร้างงาน สร้างชุมชน และสร้างสุข เพื่อการพัฒนาสถาบันราชนก อย่างยั่งยืน ด้วยวิสัยทัศน์การเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำระดับโลก ด้านสุขภาพปฐมภูมิ World-Class University for Primary Care จึงประกาศนโยบายเพื่อให้ผู้บริหาร อาจารย์ บุคลากร และนักศึกษา ได้ร่วมกันพัฒนาสถาบันพระบรมราชชนก ให้เป็นปัญญาเพื่อชุมชนดังต่อไปนี้ หนึ่ง การสื่อสารวิสัยทัศน์องค์กรให้เป็นที่รับรู้ในทุกระดับตั้งแต่ผู้บริหาร อาจารย์ บุคลากร และนักศึกษา รวมถึงการสื่อสารสู่ภายนอกสถาบัน ข้อที่สอง สร้างกรอบความคิดแบบ Growth Mindset ปลูกฝังค่านิยม สบช ร่วมแรงร่วมใจ รักใคร่ผูกพัน มุ่งมั่นรับผิดชอบ ส่งมอบคุณธรรม สร้างอัตลักษณ์คุณธรรม วินัย หน้าที่ สามัคคี เสียสละ สัจจะกตเวที พัฒนาสมรรถนะหลักของนักศึกษา ซี ซี ฟอร์ ซี เพื่อให้บริการประชาชนด้วยหัวใจความเป็นมนุษย์ สาม การมุ่งสู่วิสัยทัศน์ของสถาบัน ผ่านกระบวนการดำเนินงานและปฏิบัติตาม ห้า Excellence ด้วยกลไกศูนย์ความเป็นเลิศด้านสุขภาพปฐมภูมิของสถาบัน พี วี อาร์ ไอ Center of Excellence for Primary Care ข้อที่ สี่ การขับเคลื่อนความเป็นเลิศด้านคุณภาพ ระดับสถาบันและระดับคณะ เน้นการบริหารแบบมุ่งผลสัมฤทธิ์ Outcome Based Management และความเสมอภาคในการจัดการศึกษาเพื่อประชาชน Education for All รวมทั้งให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา All for Education ข้อที่ ห้า การสร้างเครือข่ายความร่วมมือ ความเป็นเลิศด้านวิชาการ และการผลิตบัณฑิต การวิจัย และนวัตกรรม การบริการวิชาการ และการทนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรม ด้านสุขภาพปฐมภูมิในประเทศและต่างประเทศ ข้อที่ หก การให้ความสำคัญ ตระหนักถึงการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส และการขับเคลื่อนสู่องค์กรคุณธรรม ข้อที่ เจ็ด การบรรลุถึงเป้าหมายในการเป็น World-Class University for Primary Care โดยมีผลลัพธ์ที่จะก้าวสู่ World University Ranking ตาม เก้า องค์ประกอบการเป็นมหาวิทยาลัยคุณภาพดังนี้ ไอ ที เอ เอส พี อี ซี เอ ยู เอ็น คิว เอ ดับเบิลยู เอฟ อี เอส ดี จี ข้อที่ สาม ข้อที่ สี่ ข้อที่ ห้า ข้อที่ สิบ และข้อที่ สิบเจ็ด ประกาศณวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศาสตราจารย์พิเศษ ดรนายแพทย์วิชัย เทียนถาวร อธิการบดีสถาบันพระราชนก